ไหมคะไม่มีความเป็นระเบียบใครอยากทำอะไรทำตกลงในโรงเรียนของเรามีระเบียบดีไหมลูก สาธุ ไม่อย่างนั้นอยู่กันไม่ได้เลยนะเจ้าค่ะเนี่ยอยากจะอึใส่คนนู้นก็อึอยากจะ เกาก็เกานะเจ้าค่ะแล้วอยากจะวิ่งออกไปห้องน้ำแล้วไปแอบซุกอยู่ในห้องน้ำอย่างนี้ก็ทำแล้วถามว่าเราจะเจริญด้วยคุณธรรมของคำว่าสามเณรได้ไหมคุณธรรมเหล่านี้เป็นคุณธรรมที่บังเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินนะลูกกว่าจะได้โอกาสเป็นมนุษย์นั้นยากมาก ยากมาก นะเจ้าค่ะยากสุดๆของความเป็นมนุษย์แล้วระหว่างความเป็นมนุษย์ผู้ชายกับผู้หญิงอันไหนยากกว่ากัน สาธุทำไมรู้ล่ะ บวชได้และสามารถได้ถึงเป็น พระพุทธเจ้าสาธุโอ้โหตื่นขึ้นมาตอบถูกอีกต่างหาก ก้าวเป็นพระพุทธเจ้าและพระปัจ ปัจเจกพุทธเจ้าส่วนผู้หญิงเป็นพระอรหันต์ได้ไหม โอ้ ไม่เข้าใจเลยปัญญาไม่เกี่ยวกับเพศจะเป็นผู้หญิงไม่เป็นได้อยู่สองอย่างคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระปัจเจกพุทธเจ้าเดี๋ยววันหลังยายจะเล่าให้ฟังแต่ผู้หญิงเป็นพระอรหันต์ได้ไหม และเป็นพระอรหันต์ก่อนสามีได้ไหม อ่ามีเรื่องเรื่องหนึ่งนะ อุบาสกเนี่ย กับอุบาสิกาเอ๊ะใครเคยรู้จักวิสาขะอุบาสกยกมือ วิสาขะอุบาสก ไม่ใช่นางวิสาขานะลูก วิสาขะอุบาสกกับนางธรรมทินารู้จักไหม มีท่านเนนนะโมอยู่องค์เดียวนะคะที่รู้จัก วิสาขะอุบาสกนั้นเนี่ยวันโยมยายจะเล่าให้ฟังว่าปัญญาไม่ได้อยู่กับผู้หญิงหรือคำว่าผู้ชายปัญญาอยู่ที่การสั่งสมมามากน้อยแตกต่างกันออกไป ใครชอบปัญญาบ้างยกมือ โอ้คน ฉลาดทั้งนั้นเลย คนที่ไม่ชอบปัญญาปัญญาเนี่ยเป็นรัตนะปัญญาเป็นเครื่องปลื้มใจปัญญานำเราลอดพ้นได้หมดนะลูกนะแต่ถ้าเราไม่มีปัญญานำเราไปสู่ สู่ อบายได้เลยเพราะเราไม่สามารถเลือกว่าไหนคือกุศลไหนคือ อกุศลเพราะฉะนั้นเราก็จะแอบหนีออกไปนู่นนี่ถูกไหมลูก ท่านเนรเจ้าขาวันนี้รู้สึกสบายใจแล้วใช่ไหมท่านนโม น้องๆน้องเนนไม่ได้หนีไปไหนเนอะ สบายละสบายใจละเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีระเบียบวินัยมีความสำคัญอย่างยิ่งอาจจะเล่าให้ฟัง สองสามีภรรยานี้เป็นเศรษฐีที่รวยมาก วิสาขาอุบาสกวันนั้นเนี่ยไปฟังพระศาสดาแสดงธรรม แสดงจบปุ๊บวิสาขาอุบาสกเป็นพระโสดาบัน ทันทีเลยกลับมาบ้าน นางธรรมทินนา เข้าไปหาก็จูงมือกันขึ้นบ้านกินข้าวเสร็จวันที่สองไปฟังธรรมใหม่ ได้เป็นพระสกทาคามีเขียนเป็นไหมลูกสกทาคามีสกไก่ พอทหารสาอาคามี วันที่สามฟังปุ๊บได้เป็นพระอนาคามี ระดับที่สามแล้ว พอเป็นพระอนาคามีปุ๊บ จะต้องขอแยกห้อง นางธรรมทินาถามว่า เราผิดอะไรหรือนอนทั้งคืนนะแยกห้องแล้วก็นอนทั้งคืนแล้วก็รุ่งเช้าก็ถามว่าดิฉันผิดอะไรขอให้ท่านบอกเพื่อว่าดิฉันจะได้ดูแลตัวเองใหม่ปรับปรุงแก้ไขแต่นางนั้นเป็นคนเลิศมากนะเจ้านะเจ้าค่ะปรากฏ